แล้วก็ได้มีความสนใจสะสม Phra Kring Pawareth นะครับวันนี้ก็ได้นำมาตรวจสอบนะครับนำมาให้ชมนะครับ
มา สิบกว่าปีแล้วล่ะครับที่เริ่มเพราะ
สิบกว่าปี ครับ
ตอนแรกสนใจสะสมพระเหรียญในหลวง
ครับ
รัชกาลที่เก้าก่อน
ครับครับอ๋อ พระกริ่งวันนี้ก็นำมาให้ชมหลากหลายนะครับมีหลายอย่างหลายหลายพิมพ์ทรงนะครับ ชุดนี้จะเป็นพิมพ์จีวรลายจุดปีสองสี่สามสี่เป็นพิมพ์บูชา
ครับ
นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติทั่วไปนะครับ มีประมาณสิบองค์ได้นะครับ
ครับ จะม
มีความสวยงามนะครับความสวยงาม
ี
พิมพ์จีวรลายจุดก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับสามอย่าง จะเป็นพิมพ์ที่มีบัวหลังนะครับมีพิมพ์มีบัวหลัง
อ่า
พิมพ์ไม่มีบัวหลัง
มี มีบัวหลัง
แล้วก็พิมพ์ที่เป็นบัวรอบ
บัวรอบแล้วก็
มีอยู่สามละสามอย่างด้วยกัน
ไม่มีบัวหลัง
ครับครับ ของท่านทนายก็มี
ครบครบ
ครบครบนะครับ
ครบ
<laughs> มีนี่เป็นบัวรอบบัวรอบสวยมากครับ มีกระบัวรอบ นี่ไม่มีบัวหลัง นี่จะเป็นไม่มีบัวหลัง นี่จะเป็นมีบัวหลังครับผมมีบัวหลัง
เออนี่
นี่จะไม่มีบัวหลัง องค์นี้ก็จะเป็นมีบัวหลัง มี บัวรอบนะครับแล้วก็เป็นบัวหลังนะครับ ทีนี้พิมพ์ทรงของพิมพ์จีวรลายจุดพิมพ์บูชาก็จะมีอยู่สามอย่างอย่างที่กล่าวไปแล้วก็มี แบบอยู่สองแบบก็คือทรงพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ผอมพิมพ์อ้วน นะครับหน้าเล็กหน้าใหญ่
อ่า
หน้าเล็กหน้าใหญ่นะครับอันนี้
ผมได้แค่ดูด้านหลังว่าเออต่างกันเลยก็เลยสะสมมา
ครับอันนี้ ครับผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังอันนี้
หายากพิมพ์ใหญ่
ครับชุดนี้จะเป็นดูแล้วนะครับจะเป็น
ผมพยายามค้นหา
เป็นเขาเรียกหน้าเล็ก หน้าเล็กใบหน้าท่านจะเล็ก หน้าเล็กแล้วก็พิมพ์ผอมก็คือว่าทรงท่านจะผอมกับผมกับหน้าใหญ่พิมพ์ทรงใหญ่นะครับที่เดี๋ยวผมจะคัดแยกให้ดูนะครับนี่จะเป็นหน้าเล็กนะครับ
แยกเป็นสามพิมพ์
ครับก็จะที่ได้มาของ ท่านทนายก็จะเป็นหน้าเล็กนะครับดูหน้าเล็กน่าจะเป็นหน้าเล็กเกือบหมด หน้าเล็กหน้าเล็กนะครับนี่ก็หน้าเล็ก ชุดนี้หน้าเล็กหมด เนื้อนี้จะเป็นเนื้อสำริดเดชนะครับถ้าหากว่าขัดไปแล้วเนื้อจะเป็นสีออกสีทับทิม
ครับ
หรือชมพูเลยสวยมากครับเนื้อนี้เห็นข้างนอกนี่ดำๆอย่างนี้นะครับถ้าขัดไปนี่จะสวยมากออกทับทิมเลย
ที่ผมดูในหนังสือของอาจารย์
ครับ ใช่ใช่ครับเนื้อเหมือนกันเลยครับผมขัดแล้วจะเหมือนกันเลยแล้วทีนี้การประดับหมุดทองก็จะละเอียด เม็ดเล็กๆนะครับ ประดับหมุดทองนี่ประดับเต็มองค์ประดับเต็มองค์ ชุดนี้สวยงามนะครับดูเป็นพระแท้นะครับ สวยงามหมดเลย โอเคชุดนี้โอเคครับ
นะ
ชุดนี้โอเค
น่าจะเป็นโลหะทองเหลืองหรือธรรมดาหรืออะไร
องค์นี้เป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อสำริดที่ผสมก็ได้ผสมเป็นสำริดทอง สำริดทองสำริดแก่ทองมีการผสมของโลหะที่อาจจะมีทองคำผสมด้วยเล็กน้อย
ครับ
พิมพ์เดิมพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์เดียวที่ว่ามีหลักฐาน ที่เขาเรียกชื่อพิมพ์ที่เป็นชื่อพิมพ์แต่สมัยนั้น เป็นพิมพ์พุทธชินบัญชร
โอ้
พิมพ์เดียวนะฮะที่มีชื่อตั้งแต่ยุคนั้น ก็คือพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ขนาดพิมพ์บูชาเหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันครับ
ผมเคยดูใน ใน เฟซบุ๊ก
ครับ
เขา พูดว่าเป็นพิมพ์บูชา
ใช่ครับพิมพ์บูชาพิมพ์บูชา
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เหมือนกับบูชา
ครับชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์พุทธ
ใหญ่
ชินบัญชร องค์นี้มีลักษณะพิเศษเขามีประภามณฑลให้ หมายถึงว่าประดับประภามณฑล สำหรับองค์นี้นะครับสวยครับ ก็สร้างมาประดับเขาประดับติดตั้งแต่ตอนที่เขา อ่าเป็นหล่อพระกริ่งตอนที่เป็นหุ่นเทียน ติดแล้วก็มาทำการหล่ออีกครั้งหนึ่ง องค์นี้ค่อนข้างหายากที่ประดับอย่างนี้สวยครับ
เอ่อผมไปเห็นมีเนื้อคล้ายๆเป็นเหมือน
ครับ
คล้ายเป็นเนื้อสีออกสีเงินนะฮะสี
ครับ ครับสีเงินก็มีครับ
แต่ว่าผมไม่ไม่อันนั้นไม่ไม่มั่นใจผมดูเอ๊ะนี่มันสภาพเก่าดีแล้ว
อ๋อครับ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 
งาน
งานประณีตประณีตครับ
เขามี จีวรลายจุด
ครับครับครับ
เพราะตอนหลังเราเริ่มสนใจเอ๊ะมันจีวรตอนแรกให้มามันยังไม่ใช่จีวร
ครับ ครับ องค์นี้ตอกลายดอกที่ลายดอกที่เป็นลายดอกที่โอเคที่ทันยุคนะครับ ที่ทันยุคเลยเหมือนกับ
เป็นเป็นดอกจิกหรือเปล่าครับ
ครับครับเหมือนกับ เหมือนกับ Phra Kring Pawareth พิมพ์ทรงธรรมดาอย่างพิมพ์สมบูรณ์พูนสุขเขาก็ตอกลายนี้เหมือนกันเป็นเป็นลายลายลายที่ทันยุค
อืม หน้า หน้าวิมุตติหรือเปล่าฮะ
ทันสมัย ครับ ลายสวยงาม
มีวิมุตติอยู่ในนี้
ครับ สวยมากครับองค์นี้
โอ้มาดีนะผมมาก่อน <laughs>
มาก่อนไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่งั้นยาวเลยครับ
นั่งด้วยกันได้นั่งด้วยกันได้
นั่งมาเชื่อ
นั่งด้วยกันได้
เออ โอ้ย
อาจารย์ที่มาด้วย
ชุดใหญ่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ก็อีเสริมครับ เนี่ยครับ
อะไร
อาจารย์มีที่นั่งไหมอาจารย์
เอ่อน้องเอิร์ธ
เอาเอา
ถ้ามาขึ้นมาชั้นสามนะอยู่
เอาเราไปรอข้างนอกเด้อ
เออเออนั่งรอข้าง
โซนบี
เก้าเก้าอี้มีครับเก้าอี้มี
นอกกันนะ
แล้วก็ชิดขวาหน่อยเป็น
ครับ เก้าอี้มีครับ
อาจารย์มานั่งนี่เดี๋ยวหนูนั่งทางนี้ก็ได้
ชั้นเล็ก
ครับเก้าอี้เสริมได้ครับได้ครับ
ตอนนี้รถเคลื่อนตัวเข้ามาถึงตึกยัง ถึงไหนแล้ว ยังยังไม่ได้ขึ้นตึกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนังเอาหนังสือมาด้วยแล้วก็กระเป๋า กระเป๋าสะพายมาด้วยโอเคนะ มีเวลาอยู่ค่อยๆ
ยกกลมกิ่งดูนะเนี่ยเนาะ
แป๊บหนึ่งโอเคได้เลยมาเลย
มันเป็นทนายสันติครับมันเคยซื้อหนังสือพระกริ่งผมไป
อ๋อ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ปี
อาจารย์ออกใหม่ๆเลยฮะสองห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ก็สนใจ ก็เลยสะสมมาเรื่อยๆ
อาจารย์เริ่มไปเผยแพร่หนังสือ
ครับครับครับ
โดยที่ผมเอง
อ่า
ผมเห็นหนังสือผมคว้าเลย
อ่า
ซึ่งต้องมีเงินในกระเป๋าพอสมควรตอนนั้นเพราะผมดูแล้วไม่มีใครสนใจได้ดูเลยนะฮะ
อืม
ผมผมไปกับทางลูกน้องเพราะผมจะมีเอ่อเลขทศฮะไปตำแหน่งอยู่ก็เลยจะมีคนคอยไปแล้วเขาผมบอกอืมผมสนใจ
ตอนนั้นราคาแพงอยู่
Phra Kring Pawareth ลูกน้องเขาก็ดูเออหนังสือใช้ได้เพราะว่า
การเก่ง
ผมเคย เพราะผมดูเองยังไม่เป็นแรกๆเนี่ย ลูกน้องผมมันสนใจพระเครื่องนะ
อืม
<laughs> ผมอยู่เทศบาลตอนแรกๆอยู่ฝ่ายกฎหมายของเทศบาล
ครับครับ
อืม
อ่าแล้วก็ เดินทางไปผมไปเจอที่เชียงใหม่อะฮะ
ครับครับครับ
เอ่อได้พิมพ์ พิมพ์พิมพ์หน้าอาหรับ ได้พิมพ์หน้าอาหรับมา เอ่อ ใต้ฐานยัน ประดับหมุดทอง
ครับ
ลายจุด หน้าอาหรับ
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 ครับครับ
หน้าอาหรับเนี่ยฮะเดี๋ยวดูดูเนี่ยฮะผมแม่นเลยเพราะว่าอยู่กับผมมาสิบห้าปีขึ้นจะยี่สิบ
อ๋
ผมเห็น ยังยัง
หน้าอาหรับ
อ
ไม่ใช่องค์
ที่อยู่บนไม้เท้าของอาจารย์ที่ในหนังสือเลยฮะ
ครับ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 
ไม้เท้าของพระ
ครับ
เอ่อ
ครับ
พระ
อืม
หน้าอาหรับ
หน้าอาหรับใช่เลยครับ
ของ พระยาปวเรศ
ครับครับ
นะ
เป็นชุดกลุ่มจีวรลายจุดแต่ว่าไม่ได้ตอกลายจุด
เป็น
อืม
อันอันเดี๋ยวนะฮะมีอ๋อผมหยิบหยิบผิดเดี๋ยวไม่มีสองเดี๋ยวนะฮะ
ไม่ได้ตอกลายจุด ไม่ได้ตอก
มีอันนี้จีรอนลายจุดป่ะครับ
แบบแบบนี้หายาก แบบนี้หายาก
อืม
ใช่หายาก
อันนี้มีลายจุดป่ะครับ
อันนี้ไม่ได้ตอกลายจุดที่องค์พระ
อ่าอันนี้มีดอกลายจุดหาได้ตัวอย่างถ้า
อันนี้จะหายากกว่าหายาก
อืม
องค์แรกเดี๋ยวก่อนนะฮะ
กว่า ปกติจะเป็นตอกลายจุด
มีมีมีฮะมีลายจุดมีลายจุดซึ่งตรงกับ
อ่า
บน ไม้เท้า
บนไม้เท้าใช่ไหมครับ
ในนี้ในในนี้ฮะนั่น ถ้ามองปั๊บจะเจอเลย อ่าจุดมาลายจุด
พิมพ์เดียวกัน จีวรลายจุด
พอพามณฑลเขาเขาจะมีสองพิมพ์นะพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
ใช่ฮะแต่เพิ่มผมไปครั้งได้เรียนรู้ครั้งแรกนะ
อืม
เออ จะอยู่คู่กันผมว่ามันน่าจะอยู่คู่
ชุดนี้ไม่มีครับ
ไม่ใช่
แต่ก่อนกิ่ง
มีแต่พิมพ์
ไม่มี
ผมก็มีเยอะ
สมบูรณ์คุณสุข
ไปไหนวะ
เดี๋ยวผมช่วยดู เยอะไปหมดเลย
ลูกเนี้ยขโมยหมด
ไปไหนวะอันนี้พิมพ์ใหญ่กระดุ้งกลับอันนี้ก็อีกพิมพ์ไม่ใช่ฮะ
อันนี้หน้าอินเดีย หน้าอินเดีย ของคุมห่มคุมหน้าอาหรับ
หน้าอาหรับเนี่ยฮะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าเราพิมพ์อะไรจุดข้างล่างอาจารย์ใหญ่
อ่าใช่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 อ่ะอันนี้จีวรลายจุด
อ่าฮะได้คู่มา
อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีอย่างละพิมพ์ก็สุดยอดแล้ว
เท่ากันขนาดเท่ากันเป็นองค์นี้ถ้า
หน้าเหมือนกันเท่ากันทุกอย่าง
ขับหน้าเหมือนกันเท่ากันถ้าถ้าพูดถึงไซส์
แต่
เขามีสองไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่อันนี้เป็นไซส์เล็ก
อ่าฮะ อ่าฮะผมมี
ชุดนี้เป็นไซส์เล็กแต่ว่าที่ตอกลายจุดเนี่ยมันมีน้อยสร้างน้อยกว่า
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่โดยเกือบทั้งหมดเนี่ยจะตอกลายจุด
จะเจอลายจุด
ใช่ครับใช่ครับจะเป็นลักษณะนี้อันนี้ก็ถือว่าองค์นี้ก็ถือว่าหายากกว่า
อ๋อครับ
นะครับแต่ตอนแต่ตอนนี้หาหายากหมดแล้วชุดนี้จีวรลายจุดนี้หายากหมดแล้ว
ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเคยเจอหน้าหรอก ซึ่ง ถ้าในหนังสืออาจารย์
ครับครับ
จะจะเป๊ะเลยจะหน้าหลับ
อยู่อยู่อยู่ในอยู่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 ในกลุ่มพิมพ์ทรงหายาก
ได้เลยครับตามสบายเลยครับ
อยู่ในกลุ่มพิมพ์ทรงหายากหน้าอาหรับหน้าอินเดียเนี่ยอันนี้นี่อีกองค์ก็จะเป็นหน้าอินเดีย
เออ ทุกอย่างผมจะสะสมพยายามหาให้ได้อ่าอย่างละสององค์อย่างน้อย
ครับ ครับแบบนี้หน้า
อืม
ตอนนี้นี่ห้าสิบองค์
อินเดีย ครับนี่หายากเหมือนกันพิมพ์นี้
ห้าสิบองค์แล้วก็พิมพ์ใหญ่นี่สิบองค์เลย
ครับ
อืม
มีจุด
ผมได้นี่ลืมหมดแล้วแก่แล้วไม่ไหวหลงหลงลืมลืมแล้ว
โอ้นี่แสดงว่ารุ่นอาจารย์ผมหกสิบห้าแล้วปีนี้
ผมแปดสิบสี่
โอ้โหยังเกินขึ้นห้างเฉยเลยผมไม่ไหวแล้ว
นี่นี่
ผมบายพาสหัวใจมาแล้ว
รุ่นอาจารย์เลยรุ่นอาวุโสเลยครับ
ปรมาจารย์แล้ว
ไม่ตอกลายมีน้อยกว่า
น้อยกว่าครับหายาก
ใช่ผมเท่าที่ดูจาก
ถือว่าสวยมาก สวยครับ
ไม่ในหนังสืออาจารย์ก็ไม่มี
หนังสือยังตอนนั้นยังไม่มีเลยผมยังไม่มีเลยตอนนั้นผม
ไม่มีไม่มี
สสมัยก่อนนะกิ่งเนี่ยผมมีหลายร้อยองค์นะ
ผมไม่มี ผมมีพิมพ์อื่น ผมมีพิมพ์อื่นที่ไม่
เล่น